สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์แลบสี่กันนะครับ ว่ามันจะโหดไหมนะครับ ก็ลองไปดูกันเลย ในห้องในห้องเยอะในห้องนะนะ
อ่ามาแล้วครับ ปัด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  ซ้ายซ้ายมาซ้ายเยอะ ปัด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  แม่งฟอสติดทุกดอกเลยนะไอ้ที่สกอร์เนี่ย
ไอโลมันสูง
เออ ฟอสติดทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
เฮ้ยในห้องซ้ายล่างอ่ะ
ปัดปัด
เข้าไงวะ นี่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 เจอทางเข้าแล้วไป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 
เราลงก่อน
โดนดิคิดโดนดิคิด ดิโดนดิโดนดิโดนดิ โอ้ยโอ้โหกูก็ว่าไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โวไม่ได้โวไม่ได้
ไอ้เหี้ยบอสไอโอทำมันเอาไปบ่อยวะ
โวแล้วโวแล้ว
สวยปัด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 
เฮ้ยตาย
อ๋อบอสมันเหี้ยบอสไบโอกูก็ว่าปัดปัดปัด โอ้โหเดี๋ยวมึนเดี๋ยวมึนเดี๋ยวมึนเนี่ย
ขวาเยอะขวาเยอะขวาเยอะเดี๋ยวแต่ล่างมา
โอ้ยเหี้ยพาราแม่งจริงจะตัวเกียร์มันได้นะเว้ย
นะนะนะ
ตัวผมก็เกียร์มันช้าพารา โดนดิคิดโดนดิคิด
นะแบ่งตี้ด้วยนะ
ไม่แดงไม่แดง
บอสป่าเหรอวะ เลยดูเอ้ย
บนเยอะบนเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากบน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 
เอ้ยเอ้ยเอาขายเอาแล้วเอาแล้ว
นะเนาะ
โอ้ยโอ้ย เยอะจริงเยอะจริงครับเยอะจริงครับกลาง
ดูเม็ดแดงดิแต่ไอ้โค้ดโค้ดอันนั้นเล่นเราไม่ได้เลยอะ
เออ
ผมว่าเราต้องไปฟาร์มชั้นอื่นด้วย เราหลบไปเล่นแบบสามไหมล่ะ
คนนี้รอเลยมันก็อีกทีสักหน่อยไปใต้แล้วสามมันโหดนะเว้ยมันจะไม่ชิวเลย
ใช่ ล้มไม่พักผมบอกเลย
เออแล้วเรา
สปอร์สปอร์หลัง
เราเล่นของเราตรงนี้ชิวๆแล้วเนี่ย โดนโดนดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมเอา เอาชื่อบาทขึ้นแป๊บนึง
ปัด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 โอเค
โอเคโอสาม
โอเคไป
น้าปลาจะหมดว่ะ
ในคาฟ้าหมดแล้วเหรอ
เออใบใบคาฟ้ามีอยู่นะ
ใบคาฟ้าผมหมดอ่ะ
ไม่ได้คาฟ้า อ๋อ อ่ะไอ้หม
สำหรับผลประกอบการนะครับ สตาร์ทเครื่องตอนประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่ม จบประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ มี stream อยู่ในเพจ MargaritA Channel ใน Facebook นะครับ ก็ลองไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ผลประกอบการก็มีประมาณนี้เลย ซึ่ง ไม่รู้นะว่าเยอะหรือน้อย เพราะว่านี่เป็นการฟาร์มครั้งแรกเหมือนกัน ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่จะทำตี้หรือว่าไปโซโล่นะครับ ว่าจะบิวของยังไง สำหรับเสื้อที่ใช้อยู่จะมีสองตัวนะครับ ก็คือ เสื้อกังขาซิลกังขานะครับ แล้วก็ ที่อยากจะ ที่มันดี ลองแล้วนะว่ามันดีจริงๆอ่ะคือ อาร์ เอส เอ็กซ์ นะครับ มันสามารถไปแท้งได้หรืออะไรเงี้ยสำหรับอาชีพพารานะที่หรือว่า เป็นตัวแท้งในปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ